สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วงในเล่านาทีเวียร์-เบลล่านัดคุยเรื่องความสัมพันธ์ ก็ยุติความรัก เก้า ปี จากกรณีเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว ได้ระบุข้อความว่าพี่บอยวันบันเทิง ออกมา confirm ว่าเวียร์-เบลล่าเลิก ว่าเขินจังบรู อีกคน move on แล้วแต่ไม่บอกว่าใคร ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นต่อมาเพจดังอย่างใต้เตียงดารายังได้ออกมาโพสต์อีกว่ากดปุ่มเผือกสงสัยกันมานานถึงความรักของพี่เวียร์-เบลล่าเพราะหลังๆไม่มีโมเมนต์หวานเงียบๆกันแต่ก็กดไลค์กันตลอดจนมาวันนี้ฮีพี่บอยวันบันเทิงได้ออกมาเล่าจากแหล่งข่าววงในหลังจากสืบมาเดือนหนึ่งว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์ความรักเก้าปีเรียบร้อยแล้ววงในเล่าว่าหลังจากที่พี่เวียกลับมาจากถ่ายหนังจากต่างประเทศทั้งคู่ก็ได้ไปนั่งกินข้าวพูดคุยกันเรื่องความสัมพันธ์แต่สุดท้ายไปต่อไม่ได้เลิกกันด้วยดีและเก็บความรู้สึกดีๆไว้ในฐานะพี่น้องสามสิบพฤศจิกายนนี้ชีเบลล่ามีออกงานจะเลิกไม่เลิกแค่งอนหรือเปล่ายังไงรอฟังจากชีก่อนเด้อท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก News Live Work ขอบคุณครับ